เอาละครับกับสวัสดีชมทุกท่านด้วยครับอยู่ผม Mister Black Star Gameing Thailand แล้วเช่นเคยครับอยู่ในเกม Six Guns อ่า <coughs> หายไปนานครับกับการเล่นเกม ใช่ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาว่านะหาเกมมาเล่นดีๆแทบไม่มีให้เล่นเลย
Thought it was a woman screaming.
นึกว่าเป็นเสียงผู้หญิงกรีดสีก
That's just a vulture.
แต่ที่แท้ก็เสียงแค่เสียงแร้ง เกมรอพรี เซนต์ครับ
He's hungry,
หิวละ
but he won't get his meal today.
หิวแล้วสิ ตอนนี้แกไม่กินอาหารแล้ว <laughs> หรอกเฮ้ย
Must have had a hell of a night last night.
ถ้าทางเมื่อคืนจะสุดตัวจริงๆฮะ เฮ้ยเห็นปลาแล้วเว้ย
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
Where the hell is my horse?
ม้าของฉันไปไหนวะ โอ้ลืมฟเลยครับ
Of course,
แน่ละกระสุนเวียนทุกคืนอยู่แล้วนี่หว่า
every night's a hell of a night when you spend it drowning your memories in the bottom of a bottle.
เล่นกระดกเหล้า กับความหลังอยู่นั่นน่ะ
My pa always said,
พ่อของฉันพูดเสมอว่า
when in doubt,
เมื่อเต็มไปด้วยความสงสัยจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก
head west. Looks like the old bastard was right.
ดูเหมือนตะแกนั้น จะพูดถูกว่ะ
Hopefully they got some whiskey for me.
หวังว่าแถวนั้นมันจะมีเหล้าให้ฉันได้ชดใช้นะ ชด ช่วยด้วยช่วยด้วย
Looks like trouble.
ดูเหมือนจะมีปัญหา จะทำอะไร ฉันเลย
Last thing I was hoping to find.
ทำไมไม่เจอเรื่องอย่างนี้เนี่ยวะเนี่ย
Don't think the lady wants to dance.
ฉันว่าสาวเจ้าเขาไม่อยาก เต้นกับแกวะ
Mind your own business, cowboy.
ไอ้สัตว์ไอ้เนี่ยไอ้ ขี้วัว
But then again,
แต่ยังไงปัญหาก็ต้องวิ่ง
trouble always finds me.
เข้าหาฉันอยู่ดีสินะ ภาพก็ใช้ได้นะ ช่วยด้วยได้โปรดช่วยกันเจ็บตัวเจอนี่วิธี ลากแป้นเพื่อวิ่งแล้วก็ลากไปรอบๆไปเลย
Stay away!
เฮ้ยต่อยปืนออก ฟรานซี่
Bad move, hoss.
ฉันต้องต่อย ฮะ ยอดไปเลยคุณสั่งสอนบทเรียนพวกนั้นไปแล้วขอบคุณมาก คุณต้องมีปืนในความท้าทายใหม่ฉันต้องการอาวุธ <laughs> แต่ที่ไอคอนร้านค้า โอ้โหปืนราคาถูกมาก ปืนสนิมเครอะเครอะเลยนะ ฉันจะช่วยคุณแต่ก่อนหนึ่งคุณต้องช่วยฉันก่อนใช้แผนที่ในการเข้าสู่ภารกิจโดยตรง
Hello there.
พลัสเตอร์ แก๊งแกนเจอร์กำลังขี่ม้าบุกเข้ามาในเมืองและทำท่าและท่าปฏิบัติการหมายเลขแปดสิบสามนั่นหมายถึงพวกมันจะยิงทุกสิ่งที่กีดขวางนะที่ขวางหน้าน่ะสิถ้าคุณอยากจะยิงสวนกลับไปชาวบ้านในแถวนั้นแถวนั้นคงปลื้มแน่แน่
Hey, handsome.
แต่ที่ไอคอนเพื่อเรียกม้า อ้าวไม่มาเป็นเม็ดหรอวะ หัวมุมสีเลือดนะครับ ตอนนี้อยู่เมือง นี่ระบบนำทางพร้อม แต่ที่ไอคอนนี้เพื่อเร่งความเร็ว ปล่อยมารีโคฟนี่ครับ Yeah. เบรก ปัญหาแรกเลยครับ ปลดล็อกเลเวลสองได้ปืน คาร์บินไซคาร์บอนไน แต่สมบูรณ์ ผู้เล่นการสอนจบแล้ว ใครอะ พอลิสตา แต่แบบนี้ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ไป
Nice gun you got there.
sorry การแก้แค้นจานร้อน ดูเหมือนไอ้โจรป่าคนนั้นจะอยู่เฉยๆกันไม่เป็นแฮะ ฉันน่าจะจัดการพวกมันทุกคนตั้งแต่ไปตั้ง <laughs> ตั้งแต่แรก ผมว่าปัญหาทั้งหมดนี้อาจจะทำให้สาวเจ้าเลี้ยงเครื่องดื่มเอาใจฉันบ้างนะ
Oh, hey.
คุณสามารถทำภารกิจเจอการแต่ไอคอนนี้ มันเหรอ
You got something coming, boy.
นี่มึงเผาบ้านแล้ว ต่อสู้คนนอกกฎหมาย เป็นกดเล็ง โอเค ฟุบ It's kind of มันพี่วิ่งเร็วเหรอวะ ช่วยพี่ คุณผู้หญิง โอ้โหนมโตมากเลย <laughs> โอ้โหพอจะขึ้นรูปมือได้
That all you got?
เอ้ย ไม่ตายอีก โอเคได้หมวกคนนอกกฎหมายมา ตัดไฟ เขียนอะไรแวบอะ
Oh, hello.
ตะข่ายดักฝัน โอเค โดนละ ดับกันง่ายอย่างนี้เลยวะ อ่ะ ดับเข้าไป บ้านเมืองแห่งนี้ไม่มีชื่อ ไม่ ไม่ ไม่มีขื่อ ไม่มีแปรอะไรจริง ถ้าฉันจะช่วยดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ปลอดภัย คงต้องช่วยเหลือจากคนนอกแล้ว
The horse ain't a bottle,
ม้าไม่ใช่ เหล้า
but it'll do for now.
แต่ตอนนี้มีไว้ก่อนก็ไม่เสียหาย โอ้โหโฆษณา
Said I could keep it if I got the sheriff to take out the bandits raiding her homestead.
ฉันว่าเธอ เก็บเอานี้เอาไว้ใช้เอง ถ้าฉันตามนายอำเภอไหมเขาจัดการโจรป่าของไร่เธอได้
Normally, I wouldn't get involved in things of this sort.
ปกติไม่ค่อยอยากเข้ามายุ่งเรื่องของคนอื่นพวกนี้สักหน่อยเท่าไหร่แต่ นะ
But I was raised to always help a lady,
แต่ฉันถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าช่วยเหลือผู้หญิง
especially one all alone out here in the Badlands.
โดยเฉพาะผู้ หญิงตัวคนเดียวที่อยู่ในร้านรกร้างแห่งนี้
Thank you, darling.
ขอบคุณนะจ๊ะที่รัก อ๋อเป็นไรวะ เออหลับตาที่รัก
Darling, I'm so glad you're here.
ดีใจ จังที่คุณอยู่ที่ นี่
There's something important we need to talk about.
เรื่องสำคัญที่ เราคุยกัน หน่อย คุยเหรอ
Darling,
ที่รักคะ
I'm scared.
ฉันกลัว ได้โปรด
Please, don't!
จะนะอ่าแตกแล้ว เฮ้อ ว้าว
Damn it.
เฮ้ย
It's starting to clear up.
เริ่มจะสร้างเริ่มจะสางเมาแล้วสิ
Every time it does, I start to think about my wife.
พอหายเมาทีไรฉันก็เริ่มคิดถึงเมียของฉันทุกทีเลย
And imagine how she died.
แล้วก็จินตนาการว่าเธอตายยังไง
Luckily, there's a medicine for that.
โชค ดีที่มันยังมียารักษานี่
I'll pick some up from the barman.
อยู่ฉันต้องให้ คนมาคุ้มกันและใช้ซะสินะ อ่ะ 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 มันจะสอนให้เราเล่นนะ เกมนี้นี่รู้สึกว่าเกมลอฟจะจุดพัฒนาครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าโปรกระจุยจายเลยนะ ชาวคนละไซทั้งหลาย ผมมี ผมมีข้อเสนอให้กับทุกคน เอ่อ อ่านไม่ทันเลย มันทำให้คุณกระปรี้กระเปร่า ทำให้จมูกของคุณปลอดโปร่งสบาย ทำให้คุณแข็งแกร่งว่องไวอืดขึ้น แม้กระทั่ง โอ้ อ่านไม่ทันอีกแล้ว โอเค ใครอ่านทันก็อ่านนะ อ่านทันจริง อ้าว หยิบปืนคู่ โอ้ ซวยแล้ว
You're a dead man walking.
ชำนาญล้างหน กดสปีดโอ้โหไหวยังอะ เตะตูดแค่นั้น ฮือกลับมาแล้วขอบคุณที่ช่วยฉันนะ ทีนี้เชื่อหรือยังล่ะแต่น้ำยาฉันฉันหน่อยไหม ไม่เฮียก็ไม่ซื้อนะ ดูดูฉันอุตส่าห์พิสูจน์ให้แล้วนะ ศัตรูน้ำมันงู
Hey, handsome.
โอเคครับ quest ต่อไปต้านทานการโจมตี เป็นโอกาสดีที่จะหนีไปซะแต่นั่นหมายถึงการทิ้งคนให้คนดีๆรับมือการต่อสู้ที่เขา ไม่สามารถชนะด้วยตัวคนเดียวได้ ฉันต้องเดินฉันเดินหนีไปไม่ได้ฉันต้องช่วยนายอำเภอ วายก็เรียกมาเลย ยี่ห้า อ่ะถึงเหรอ
The sheriff.
นายอำเภอ
He and I have had a
นาย อำเภอเขามีเรื่องจะทะเลาะกันนิดหน่อย
but I don't recall why he'd be this cross with
แต่ฉันจะไม่ได้จริงๆ ว่าทำไมเขาถึงเหม็นขี้หน้าฉันขนาดนี้
Lot of nerve showing your face.
กล้ามานะที่โผล่มา
Sick son of a...
ถึงที่นี่ เฮ้ยสารเลว ฮึ
There's been a mistake.
มันเป็นเรื่องเข้าใจ ผิด
I didn't kill anyone.
ฉันไม่ได้ฆ่าใครนะ
I ain't been around here in days.
ฉันไม่ได้มาที่นี่หลายวันแล้ว
Try weeks!
ไม่ต้อง หลายสัปดาห์
Went to check on you and found your house full of body parts.
ดีเลยยิ่งดี ฉันได้ไปหาแกแล้วฉันจะเจอที่สวน แกเต็มหน้าบ้านหมด
You're up to something sick.
แกทำอะไรบาง อย่างที่วิปริตผิดมนุษย์
You and that wife.
แกกับเมียคนนั้นนะแกน่ะ
Why?
ไหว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  ที่รักแก
Darling?
พ่อง ยิงดิยิง
Darling, I'm scared.
ที่รักแก ฉันกลัว ไม่ต้องกลัวเจ็บนิดเดียว
Please,
จะเปิด
no.
เจ็บนะนี่แน่เจ็บนิดเดียว โอ้ยตะกร้าบินเลย นอนครับ
No, I don't.
ไม่จริงนะบอกนะ
Could that have happened?
ฉันเปล่า มาเกิดเรื่องอะไรขึ้นแบบนั้นได้ไง
Folks seen your wife wandering around at night,
ชาวบ้านเห็นเมียของแกออก ของแกออกมาเดินไปทั่วตอนดึก
acting mysterious and strange like.
ท่าทาง ลับๆล่อๆแล้วก็ดูแปลก
Sheriff,
ๆนายอำเภอฉัน
my wife
เมียฉันตายไปแล้ว
is dead.
ตายไปตั้งแต่หลายอาทิตย์ก่อน แล้ว
Died weeks ago.
อีฮ่านั่นเป็นเมียของเราไว้ คืออะไรวะ โอเคปกป้องพลเมืองนะครับ เอามาเมื่อไหร่เนี่ย เอา อ๋อ เป็นวันเน็ตไม่ดีนะฮะ โอเคกลับมาต่อฟับ อะไรวะ
Easy there, partner. Yeah, come on. Get it.
เนี่ยมันลากไปอีกที่ไม่ยอมไปวะ
Yeah. Let's go.
โอ้โหทันไม่ดีอ่ะ เฮ้อหมาป่า
Yeah.
เล็งหน่อย
Yeah.
ยิงได้ปะ
Let's go.
อะไรเนี่ย
Get it. Yeah. Let's go. Yeah. Get it. Let's go.
โอเค ได้ที <sighs> ก็ต้องจบ part เท่านี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวในเรื่องค่อยต่ออีกพีหนึ่งแล้วกันนะ บ๊ายบาย